ดีค่ะวันนี้หนูจะมาเล่า เรากินยาผิดวิธีต้องช่วยเหลือตัวเองยังไง
ค่ะกินผิดวิธีกินยังไงเหรอคะ
ถูกวิธีก็คือทำหน้าตรงๆ
ค่ะ
แล้วเงยหน้าขึ้นนิดนึงก็ไม่ต้องเงยมาก ถ้าเงยมากอาจจะไป ตันอยู่ที่หลอดลมของเรา
ค่ะ
ถ้าเราเงยหน้าขึ้นแบบนี้แล้วกิน
ค่ะ
หลอดลมเราก็จะติดอยู่กับยา แล้วยาเราก็จะติดอยู่กับหลอดลม
อืม
ก็จะติด กันอยู่แบบนั้น ถ้าเรา
แล้วพอมันติดกันแล้วทำไงคะแล้วเป็นยังไงคะเราจะอะไรนะ
ก็จะหายใจไม่ออกถ้าเราหายใจไม่ออก
อ๋อจะไม่ออกแล้วก็
เราต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่างเช่น
อืม อืม
อันนี้จะสาธิตให้ดู แล้วถ้า เราหายใจไม่ออกจริงๆ
อืม
เราต้องทำแบบนี้
หนูเป็นคนช่วยใช่ไหมคะ
ทำยังไง สมมติว่าตัวเนี้ย
อา อา
มันกินยาผิดวิธี
ค่ะ
ตัวเนี้ย มันก็ทำแบบนี้
เออ
แล้วมันก็ติดคอแล้วมันก็ไปติดอยู่ที่หลอดลม
ค่ะ อืม
เราต้อง
ช่วยเหลือเขายังไงดีนะ เข้าข้างหลังใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยู่
อา
แล้วเขาต้องทำแบบนี้
อืมอือเก่งมาก
เราต้องทำแรงๆถ้าทำไม่แรงมันอาจจะติดอยู่ที่เดิม
อืม อืมแรงๆให้เขาขย้อนยาออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเราต้องไปข้างหลังเขาใช่ไหม
อ่ะ ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างหน้า
อา
ถ้าเราจะช่วยเหลือเขา
อืม
เราต้องอยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วให้เขากางแขนออกมานิดนึงแล้วเราค่อยเอามือสอดเข้าไปในตรงนี้
อืม อืม
แล้วเราก็แบบนี้แล้วก็ทำมือแบบนี้
อืม
แล้วก็
อืม กระทุ้งเลย
ดึงขึ้นดึงลงแบบนี้
อืมกระทุ้งเลยเหรออืมเก่งมาก
แล้วถ้า รู้สึกว่าเขาอ้วกแล้วเห็นยา
อืม
ก็คือปลอดภัย
โอเค
ก็หายใจออกปกติ
อืม
แต่ถ้าไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้วครอบครัวเราให้เราทานยา
อืม อืม
แล้วทีนี้ถ้าเรากินยาแบบ ดูไปแล้วก็ให้กินไปแล้วก็หัวเราะไป ถ้าเราหัวเราะอยู่งี้
อืม
เราก็กินแล้วเราก็กินน้ำ เราอาจจะไม่รู้
อืม
เราเลย มันไปติดคอ แล้วมันก็ไปติดหลอดลม
อืม อืม
ถ้าเรารู้วิธี รักษาตัวเอง
อืม
เราต้องทำแบบนี้
แบบไหน อะ
ไม่ใช่
ลองทำตัวเองสิอะลองเอาตาชุนออกสิทำตัวเองทำไง
ปอกคอน
โอ้ ยังไง
แป๊บนึงหาก่อน
อ่ะกระทุ้งเลย ตรงนั้นแหละ เออ แรงๆเนาะ ให้ขย้อนยาออกมาเนาะ
ใช่
ทุบแรงๆเนาะ
ถ้าเราไม่ขย้อนออกมาแรงๆ มันก็จะติดอยู่อย่างนั้น
โอเค
ถึงแม้มันจะออกมานิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ปลอดภัย
เออโอเค
ถ้าเราปลอดภัยแล้วก็ยังดี
วันนี้ เอาคลิปนี้จะจบก่อนเนาะเพราะมันยาวแล้ว
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่าใหม่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แต่พรุ่งนี้มาเล่าใหม่
ค่ะ